ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลากัดนะครับ มีหนึ่งตัวนะครับ ของผมมีตัวเดียวนะครับ ที่ของผมนะครับมีหนึ่งตัวนะครับ และตัวเมียอีกสองตัวนะแต่ตรงตัวเมียนั้นขออีกคลิปหน้านะครับขอคลิปหน้านะครับโอเคนะผมจะพาไปดูนะครับ มันไม่มีคู่นะครับของผมมันยังตัวเดียวก็เข้าใจนะครับ เด็กๆนะครับเราทอดเล่นกันนะครับ อ่ายังหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมก็เอากระจกมาส่องให้มันดูนะว่าอ่า มันจะสีเข้มไหมเมื่อเมื่อก่อนผมใส่ในวงไว้มันไม่เข้มนะครับ แต่ผมก็นึกได้ว่าเอากระจกมาส่องดูแล้วสรุปว่าเนี่ยมันเข้มนะครับอ่า ไปกันเลยแล้วไปดูกันเลยครับนี่อยู่กับตรงนี้นะอย่างนี้ นี่ครับกดนี่ นี่ครับมันเป็นปลาลูกตุ้งลูกตุ้งยังไงไม่รู้นะผมไม่รู้จักนะครับ นี่นะ นี่นะครับกระจกนี่ นี่ทุกคน เป็นเดี๋ยวผมเอาจ่องให้ใหม่นะครับ ขออนุญาตเป็นนะครับ นี่ครับตอนตอนไม่เข้มนะ มันเป็นแบบนี้ครับใส่ในขวดนะ แล้วก็ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวโฟกัส เอ๊ะมือผมมันอยู่ไหมเนี่ยนี่มันก็จะ นี่ โอเคนะเนี่ย ตอนมันไม่เอานะ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากระจกนะไปกระจกแบบนี้นะ นี่ครับลองดู นี่นะครับ เข้มขึ้นเลยนะ นี่ นี่นี่ หางเหนิดนึงครับ นี่ครับมันจะสู้นะ มันเห็นตัวเองนึกว่าศัตรูนะสัญชาตญาณของเขาแล้ว นี่นะ ขอไปในการมือนะมือไม่ค่อยนิ่งนะ นี่นี่ในกระจกนี่ตัวจริงนะสีขวา แก้มเขียวด้วยนะแต่พอดูจริงๆมันเหมือนจะสีขวานะ นี่นี่ดูนี่แก้มเขียว นั่นขนาดที่แก้มเขียวๆนะ นี่นะแก้มเขียวเออเนี่ยตรงกระจก เห็นนั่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 น นี่หางแดง ขนาดแก้มเขียวนะ นั่นนั่นนั่นก็ดีนะ ชอบมากเลยนะครับกับปลากัดนี้นะสวยมากนะ มันกระจุกนะครับ อืมดูดูแก้มเขียว นี่นี่นี่ นี่นี่สวยนะเพื่อน ปลากัดบ้านๆครับทุกคน อืม อืม จากปลากัดไม่ทู่กลายเป็นปลากัดทู่ไปเลยนะ สวยนะปลากัด นี่ นี่ นะเนี่ย แดงๆ นี่ครับ ตอนแม่ตอนแม่เป็นกระจกนะ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยตอนใส่กระจก นี่ครับ คลิปของผมก็จบเพียงแค่นี้นะกับการรีวิวปลากัดนะครับขอบคุณครับ